โอเคครับผมสำหรับ อี พี แปด แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ลืมอัดนะครับ ก็มันก็จะมีฉากที่เคโทสขึ้นไปสู้กับมังกรนะครับผม แล้วก็ กลับลงมาเจอกับบล็อกกับซินดรีนะครับผม
Boy, what is the path back to the witch?
แล้วก็สองคนนั้นครับก็ถูก มังกรโจมตีนะครับ
First we need to find a boat.
เคโทสก็เลยเข้าไปช่วยนะครับ สุดท้ายก็เอาชนะมันได้นะครับ แล้วก็ได้
Do you remember the way back to the witch from here?
เขี้ยวมังกรมานะ ครับผม แล้วหลังจากนั้น ก็ได้ทำการเดิน
That way,
ทางขึ้นไปบน
behind the big statue of Thor.
เขานะครับผม ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของเขา แล้วก็ได้ทำการเจอกับมิเมียนะครับผม แล้วก็ได้ทำการตัดหัวมันออกมานะครับ เพื่อจะเอากลับมายังมิดการ์ด นะครับผม แล้วซึ่งก็เราก็มาเจอกันอยู่ ตรงนี้แหละครับผม
I wish we could have gone on a trip like this with Mother.
โอเคนะครับ สำหรับ อี พี แปดเราก็จะมีกันแค่
She could fight,
นี้นะครับผม
couldn't she?
เพราะว่าลืมอัดนะ
Yes,
ครับ
she fought.
ก็ลืมจริงๆครับ
Beautifully.
แล้วก็เจอกัน อี พี เก้า ครับผม มีคลิปเต็มแน่นอน บ๊ายบายครับ
So, know any good stories to pass the time?
What kind of story?
I don't know. Mother always had stories. Weren't you told any when you were a boy?
Hold. We will finish that later.
Huh?
The water dropped.
And the serpent rose. Right. I knew that.